เอออันนี้ก็ คั่วให้ข้าวคั่วคือข้าวเหนียวแหละเนี่ยเอามาคั่ว คั่วไฟให้มันออกหอมๆจะไม่หนึ่ง เออทำนี้ได้แหละอ๋อ เอาไป
โอ้ยมันเรื่องนิดนึงได้ไหมตำนานแรกเลย
เฮ็ด บอกไม่ดีผมดี
ไม่เลย
ลองลองไม่ดู
เงียบคั่วข้าวคั่วใส่ไก่
เออวันนี้เฮ็ดเมนูมัน แกงข้าวคั่วสไก่แกงไก่ใส่ข้าวคั่วนั่นซะ อันนี้คือ
คั่วตัวนิดนึงมันแดงนิดนึงโอ้ข้าวคั่ว
อันนี้คือขั้นตอนแรกคือต้องเอาข้าวเหนียวมาคั่ว คั่วแล้วเอาไปตำป่นให้มันละเอียดเนี่ยเอาไว้ใส่แกงไก่ เอาคั่วนี่ก็ได้ เอาละโอเค อ่า ถ้ามันเย็นเนี่ยก็เอาไปตำ เอาให้มันเย็น เอาละทิ้งไว้ก่อน
ข้าวคั่วใส่ไก่ อ่าโอเค
อ่าสบายดีวันนี้ จะมาเฮ็ดคั่วไก่ คั่วไก่เมือง ตัวมันกินแล้วเหลือแต่หัวกับขานิดนึง มีไก่เนี่ยไก่เขาเลี้ยงเอาเด้ไก่
คั่วไก่ใส่ข้าวคั่วอันข้าวคั่วคั่วเมื่อกี้นั่นแหละ
เออ มีมะเขือ อ่อน มาผ่าเนี่ยมันมาผ่า มี
เอาผ้าไงผ้าเสื้อหม้อแป๊บเดียว
เออ หัวสะไคร้ซอยแล้ว มีหอมแดง หอมขาว สะข้าน เนาะแล้วก็ขมิ้นนิดนึง แล้วก็ข้าวคั่วนี่ เดี๋ยวคั่วเมื่อกี้
มันไม่ได้ตำเถอะ
เลยตำเนี่ยตำเดี๋ยวนี้เอาเนี่ยต้องตำก่อน อ่าบนนึงก็ตำข้าวคั่วแล้วค่อยมาเบิ่ง ตำข้าวคั่ว แล้วก็กกไก่ โอ้ยโดด อันนี้เกลือ
ตำแรกๆแล้วก็ตักไว้แล้วก็ตำเครื่อง
อือ
เผ็ดแห้งจะดูนะ
เผ็ดแห้งไม่ได้เตรียมเถอะเผ็ดแห้งกะปินิดนึง
อืมตำติ๊ก
ที่ลืมบอกไปว่ามีน้ำเผ็ดแห้งนำ น้ำเผ็ดแห้งมาจากพม่าป่ะเนี่ย
ข้าวคั่ว
ว่า
ตำแล้วหรอ
ดับแรกก็ เอาใส่เกลือนิดนึงก่อนเพราะว่าเขากินนี่มันบ่ใส่เกลือก็บ่แซ่บ สิจางแล้วเด้อเอาใส่ก็ได้
หลายเกินแล้ว
เกินดิ
ไอโอ
เกินเกิน
เออสยังหลายอยู่นะเบิ่งไก่กับเกลือ
เครื่องดู เกลือ เผ็ด
เผ็ดพม่าตึมละ
ใส่หมดนี่แหละเอาใส่พร้อมกันนี่แหละ ปีน้อย เอาไปใส่ปลาแดก ปีหนึ่ง หอม ตำ ตำมันละเอียดนิดนึง ออกออกลุกๆแล้ว หมกไก่นี่ก็คือหมกไก่แหละแต่ว่าเราเอาใส่ข้าวคั่ว เดี๋ยวนี้ก่อนอันนี้มาเบิ่ง การกกไก่
มาต่ำมันแรกเลย
เดี๋ยวก่อน กกไก่ ตอนน้อยมาให้มันดีนะเนื้อไล่เหมือนกัน
ไก่ ไม่รู้
ใส่เลย เอาละ นี่ นี่ตำเครื่อง หลังจากเขาตำเครื่องเนาะเนี่ยเครื่องนั้นออก ถ้ามันก็ตำแรกๆก็ได้อันนี้มันมาให้มกดีเอามาเจ้าน้ำมันเอามาคั่ว
มันบ่ฮ้อนเอาลงแล้ว
อืม ตามนิดหนึ่ง คั่วมันหอมหนึ่ง มันหอมมันจะได้แซ่บหอม
ไก่ซะไหม
นะ
ไก่ซะไหม
ไก่ใส่ อ่ะทำให้ไว้ละแห
เทแห้งควัน คันที่ไอ ใส่ใส่คั่วให้มัน นั่น
ลวนไก่คั่วไก่แหละให้มันห้าวห้ามนิดหนึ่งมันแห้งนิดหนึ่ง โอ้ไม่หรอกครับเอาน้ำใส่ได้ละ น้ำหยอดได้หนึ่ง มันไม่เครื่อง จอกหนึ่ง เออ
เราไปเลยนำ ทางจ่อง เครื่องกิน
เออนี่ก็ เอาต้มมันเปื่อยเนาะ นี่ก็จะเอามะเขือใส่เอาสะคานใส่
ตอนสุดท้ายมันก็เอาอันนั่นใส่ เอาข้าวคั่วใส่ผักซี่ใส่
หลังจากเขาเอาแล้วเขาน้ำใส่ต้มร้อนๆสิ
ต้มพร้อมกับสะข้านยันมันบ่เปื่อยเนาะ
ว่าต้มเพิ่มนี่เพื่อให้ไก่เปื่อย เดี๋ยวไก่เหนียวเนาะสะคานก็จะได้เปื่อยหลังจากนั้นเอามะเขืออ่อนนี่ ใส่
มีผักชีนะ
อืม ตัวอ่อนใส่ต้มแล้วมันก็เอาผักชีตัวนี้
ผักชีใส่ข้าวคั่วใส่ตอนสุดท้ายเลยใส่ให้มันอืดเนาะ
ใส่ สุดท้ายแล้วก็แม่นอันนี้พระเอกเอาข้าวคั่วนี่ใส่ไปสุดท้าย เนาะถ้าเบิ่งตอนต่อไป
มันก็ฟดแล้วสุกแล้วมะเขือกับเปื่อยแล้ว ใส่ผักชี นี่คือผักชี ผักชีนะ ใส่ผักชีเรา ตามด้วยข้าวคั่วข้าวคั่วเสือคือใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลย ใส่บะหมี่ไล่มันอันนั้นถ้าใส่ไล่มันก็จิแน่นเป็นอดโลดนี่ ใส่เต็มในหนึ่ง ใส่เต็มในหนึ่งเกือบหมดถ้วย แล้ว นี่เป็นโอดโลดเนี่ยนี่แหละ ความคุ้นของข้าวคั่วเฮ็ดให้เป็นอันนี้